สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เนาะก็มาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับสำหรับHONGFEIสาระเรื่องพืชเนาะวันนี้ผมก็เข้าป่าเหมือนเดิมนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะเข้าป่าเหมือนเดิมนะพาพี่น้องมารู้จักกับอีกพืชชนิดหนึ่งนะครับ เป็นต้นไม้นะต้นพืชนะครับชนิดหนึ่งเป็นไม้ล้มลุกเนาะเป็นไม้ประดับนะเป็นดอกไม้ก็ว่าได้นะต้นนี้นะครับ มีชื่อเรียกว่าอะไรไปดูกันเลยนะครับ ว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันนะครับ ไปดูกันเลยเนาะ นี่เลยนะครับเห็นอยู่ข้างหน้าผมนี่เองพี่น้องเห็นหรือยังนะครับหลายท่านเมื่อมองผ่านตานิดเดียวนะครับแค่หางตาก็รู้แล้วว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันนะครับแต่บางท่านก็ยังไม่รู้นะครับผมจะพาพี่น้องไปรู้จักกันเนาะว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันนะครับต้นนี้นะมีชื่อเรียกว่าสมุนไพรดึงดองดองดึงนะครับ ดึงดองดองดึงนะครับแต่ชื่อที่เขาเรียกจริงๆนะครับเขาจะเรียกดองดึงนะมีชื่อท้องถิ่นนะแต่ละพื้นที่เลยนะครับบางพื้นที่ก็จะเรียกต้นก้ามปูเนาะ อีกชื่อหนึ่งนะครับเป็นคำหยาบนิดนึงผมไม่พูดก็แล้วกันนะครับ คมขวานหัวขวานบ้องขวานอะไรประมาณนี้นะครับว่านก้ามปูนะมะขาโก้งนะครับดาวดึงเนาะหัวขวานหัวฟานฟันมหาอะไรเป็นต้นเลยนะครับตามที่ผมจำได้ก็มีแค่นี้นะครับอีกชื่อนะก็ยังมีอีกเยอะเลยนะครับตามที่ ผมจำได้ก็มีแค่นี้นะครับยังมีอีกเยอะเลยที่ผมนะยังจำไม่ได้เลยนะครับมาดูเนาะอันนี้คือนะครับลักษณะนะโดยรวมของลำต้นเลยนะครับมาดูลักษณะใบของเขากันบ้างนะครับใบของเขานะครับจะคล้ายๆใบไผ่นะพี่น้องเนาะคล้ายๆใบไผ่เนาะไม่เหมือนมากนะแต่คล้ายคล้ายเฉยๆนะครับใบแหลมๆคล้ายๆกันเนาะดอกของเขาก็จะมีลักษณะนี้นะครับบอกพิลึกพิลืออย่างนี้เลยนะครับบางท่านก็เนาะเห็นแล้วก็รู้เลยว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันนะครับมาดูในเรื่องนะครับสรรพคุณทางยากันบ้างนะครับเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยาสูงนะ นะครับสรรพคุณแรกเลยนะของต้นดองดึงนะครับมีการใช้เหง้าหรือหัวดองดึงนะมาสกัด ทำเป็นยานะครับทำเป็นยาเม็ดไว้สำหรับใครที่มีนะครับโรคเกาต์นะครับเป็นโรคเกาต์อันนี้สามารถรักษาโรคเกาต์ได้เลยนะครับบางตำราก็ ทำอย่างนั้นเลยนะหรือแม้กระทั่งนะครับอาการปวดตามข้อตามขาอันนี้ก็รักษาได้เลยนะครับช่วยขับพยาธินะครับ ใครที่มีพยาธิเยอะๆนะรวมแม้กระทั่งสัตว์นะครับสัตว์ก็นะ สามารถขับพยาธิของสัตว์ได้เช่นกันเลยนะครับช่วยรักษานะครับโรคจับโปงหรือโรคปวดเข่าก็ได้เช่นกันเลยนะครับใครที่มีอาการปวดเข่าเป็นโรคปวดเข่าบ่อยๆเนาะหรือน้ำหนักเกินอันนี้ก็สามารถนะครับ รักษาเกี่ยวกับโรคนี้ได้เลยนะครับช่วยแก้อาการนะครับหัวเข่าปวดบวมนะครับใครที่มีน้ำหนักมากตามที่ผม พูดเลยนะครับน้ำหนักมากนะครับแล้วก็มันจะลงพื้นเนาะมันก็จะไปหนักที่เข่านะครับอันนี้ก็สามารถรักษาได้เช่นกันเลยนะครับหัวดองดึงนะครับเมื่อนำมาตำแล้วใช้ทาจะมีสรรพคุณนะครับแก้อาการปวดข้อได้อีกนะรวมถึงปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อนะและช่วยแก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยได้อีกนะครับสำหรับใครที่โดนแมลงสัตว์กัดต่อยนะอันนี้ก็ช่วยได้เลยนะครับพิษจากแมลงและอาการปวดตามกล้ามเนื้อนะครับนำมาโขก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 แล้วไปทานะครับไปนวดเนาะอันนี้ก็จะช่วยได้เช่นกันเลยนะครับหัวและรากนะนำมาฝนใช้ทาแก้พิษงูได้เช่นกันนะครับพิษแมงป่องนะงูที่มีพิษอ่อนๆนะครับไม่ใช่งูที่มีพิษร้ายแรงนะใช้สำหรับงูที่มีพิษอ่อนๆเช่นงูปลานะครับที่ไม่มีพิษเลยนะครับแต่มันก็จะมีพิษอ่อนๆเนาะพิษแมงป่องพิษตะขาบอันนี้ใช้รากและหัวนะครับมาฝนทาอันนี้ก็จะช่วยได้เช่นกันเลยนะครับช่วยรักษาโรค คุดทราชนะครับหรือโรคที่ ติด อะไรล่ะติดต่อเรื้อรังนะครับที่เป็นแผลตามผิวหนังเนาะโรคคุดทราชมันจะเป็น คล้ายๆโรคที่เป็นแผลเปื่อยตามผิวหนังอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะช่วยรักษาได้นะครับโรค ในกรณีรากและหัวของเขาให้มาฝนทาอะไรประมาณนี้นะครับพี่น้องเนาะ รวมถึงนะครับช่วยรักษาโรคเรื้อนนะครับด้วยการนำหัวแห้งนะครับนำมาปรุงเป็นยารับประทานนะหัวแห้งนะครับย้ำเลยนะเอานำหัวของเขาไปตากแห้งก่อนนะครับก่อนที่จะมาทำเป็นยานะครับใช้ทาแก้โรคผิวหนังนะครับรากและหัวเนาะใครที่เป็นโรคผิวหนังเกือบทุกชนิดเลยนะครับอันนี้ผมแนะนำเลยเนาะให้นำหัวและรากของเขาเนาะไปฝนดีๆแล้วก็มาทานะครับแม้กระทั่งกลากเกลื่อนอะไรก็มานี้อันนี้ก็รักษาได้นะครับช่วยแก้โรคหนองในได้อีกนะครับใครที่เป็นหนองในนะให้นำรากของเขาไปต้มน้ำดื่มนะครับอันนี้ก็จะช่วยได้นะใครที่เกี่ยวกับโรคหนองในนะครับช่วยรักษาโรคกามโรคนะครับด้วยการใช้หัวแห้งนำมาปรุงเป็นยารับประทานได้อีกนะครับกามโรคนะย้ำเลยเป็นโรคกามโรคนะรวมถึงเนาะใครที่เป็นโรคกระเพาะอาหารนะครับมีลมเยอะนะครับกดแก๊สในกระเพาะอาหารนะครับโดยนะครับการใช้หัวแห้งนำมาปรุงเป็นยารับประทานเช่นกันเลยนะครับนำหัวของเขาไปตากแห้งนะใครที่มีอาการเป็นโรคกระเพาะอาหารนะลมกดแก๊สในกระเพาะเยอะอันนี้ก็ช่วยรักษา เกี่ยวกับโรคนี้ได้เช่นกันเลยนะครับพี่น้องเนาะรวมถึงนะครับช่วยขับ ปัสสาวะได้อีกนะครับอันนี้นะบางตำราตามที่ผมไปนะครับอ่านมาก็มีนะใครที่มีปัสสาวะขัดอันนี้ก็นะครับแก้อาการปัสสาวะขัดได้อีกเช่นกันเลยนะครับรวมถึงเนาะใครที่มีนะครับอาการนะครับเสมหะนะครับหรือเสลดติดลำคอเยอะๆเลยนะครับอันนี้ให้นำรากและหัวของเขาเนาะมาต้มน้ำดื่มอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องเสลดนะครับของเราได้เลยนะดองดึงนะครับเป็นสมุนไพรที่รักษาโรคมะเร็งได้อีกนะครับใครที่เป็นโรคมะเร็งนะ เนาะก็ต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูอีกทีนะครับเพราะผมไม่ใช่หมอนะครับผมมาให้ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเนาะเพื่อให้พี่น้องนะครับไปต่อยอดไปศึกษาต่อยอดเพื่อนะครับจะได้มาทำเป็นยาทานนะหรือให้พี่น้องนะไปปรึกษาแพทย์แผนไทยดูนะครับว่าเขาทำยังไงนะครับจะได้ทำถูกวิธีเนาะเพราะถ้าเราไปทำกินเองอาจจะนะผสมส่วนไม่ตรงขนาดของปริมาณของยานะอาจจะเกินปริมาณยานะครับจะทำให้เราเสียสุขภาพได้หรือทำให้เรานะครับแพ้ยาอย่างรุนแรงได้อันนี้ไม่ควรไปทำรับประทานเองให้พี่น้องไปปรึกษาแพทย์แผนไทยดูหรือนะครับไปนะครับศึกษาข้อมูลดูให้ดีก่อนที่จะมาทำเป็นยาทานนะครับถิ่นกำเนิดนะครับของต้นดึงดองเนาะเป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศ แอฟริกาเขตร้อนนะมีอยู่ในทั่วทุกภูมิภาคเลยนะครับแถบเอเชียเขตร้อนรวมถึงบ้านเราด้วยนะครับ เขาชอบ อะไรล่ะ ความร้อนนะครับพืชชนิดนี้ชอบความร้อนนะ <laughs> ซึ่งเป็นพืชนี้ ชนิดนี้นะที่ผมเคยเจอมานะพืชชนิดนี้จะชอบ ความร้อนมากเลยนะครับดินปนทรายนะมีความร้อนเขาก็ชอบนะครับหรือดินที่ขาดความอุดมสมบูรณ์ต้น พืชชนิดนี้จะชอบมากเลยนะครับครับเป็นยังไงกันบ้างครับถ้าพี่น้องคิดว่าช่องนี้มีสาระมีประโยชน์ผมก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ EP หน้าเจอกันใหม่นะครับ EP นี้ผมขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชมครับ คำเตือนนะครับคำเตือนของผมเลยนะ พี่น้องก่อนที่ไปจะทำเป็นยานะครับคือต้องไปศึกษาข้อมูลดูให้ดีก่อนนะครับหรือไปปรึกษาแพทย์แผนไทย ดูนะครับให้เขาช่วยทำให้นะเพราะนะถ้าเราไปรับประทานสุ่มสี่สุ่มห้านะครับผิดวิธีสมุนไพรชนิดนี้นะครับสามารถทำให้เราเสียชีวิตได้นะครับ ย้ำเลยนะครับสมุนไพรชนิดนี้นะถ้าทำไม่ถูกวิธี อาจทำให้เราเสียชีวิตได้นะครับอันนี้ไม่ควรรับประทานสุ่มสี่สุ่มห้านะครับให้ไปศึกษาข้อมูลดูให้ดีและไปปรึกษาแพทย์ ให้ดีก่อนนะครับเพราะมันจะทำนะครับให้เรามีอาการอะไรบ้างนะถ้าเราแพ้จริงๆนะอาการจะมีนะครับ มีการท้องเสียอาเจียนและเข้าโรงพยาบาลนะผมย้ำเลยนะจะมีอาการอาเจียนแล้วท้องเสียในเวลาต่อมานะครับจะมีอาการขาดน้ำมีความดันเลือดต่ำนะครับอาเจียนท้องเสียมีไข้หัวใจเต้นเร็วนะอาจทำให้เราเสียชีวิตในเวลาต่อมาได้นะครับอันนี้ผมแนะนำเลยนะอย่าไปทำ เป็นยากินเองโดยเด็ดขาดนะให้ไปปรึกษาแพทย์แผนไทยดูให้ชัดเจนกว่านี้เนาะเพราะเขาจะได้บอกวิธีส่วนผสมนะว่าจะผสมเท่าไหร่นะก่อนที่จะมาทำเป็นยาจะได้ปลอดภัยนะครับพี่น้องเนาะอันนี้ผมเตือนเลยนะอาจถึงเสียชีวิตได้เลยนะครับ ถิ่นกำเนิดนะครับของต้นดึงดองเนาะเป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศ แอฟริกาเขตร้อนนะมีอยู่ในทั่วทุกภูมิภาคเลยนะครับแถบเอเชียเขตร้อนรวมถึงบ้านเราด้วยนะครับ เขาชอบ อะไรล่ะ ความร้อนนะครับ พืชชนิดนี้ชอบความร้อนนะ <laughs> ซึ่งเป็นพืชนี้ชนิดนี้นะที่ผมเคยเจอมานะช่วงพืชชนิดนี้จะชอบ ความร้อนมากเลยนะครับ ดินปนทรายนะมีความร้อนเขาก็ชอบนะครับ หรือดินที่ขาดความอุดมสมบูรณ์ต้น พืชชนิดนี้จะชอบมากเลยนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าพี่น้องคิดว่าช่องนี้มีสาระมีประโยชน์ผมก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ EP หน้าเจอกันใหม่นะครับ EP นี้ผมขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชมครับ